ผักไฮโดรโปนิกส์ ทางเลือกใหม่ของเกษตรสมัยใหม่ ในปัจจุบัน การบริโภคอาหารที่ปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง กลายเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองที่อาจขาดแคลนผักสด สะอาด ที่ปราศจากสารเคมีตกค้าง หนึ่งในทางเลือกที่ตอบโจทย์ความต้องการนี้ก็คือ ผักไฮโดรโปนิกส์ หรือการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน แต่ใช้สารละลายธาตุอาหารแทน ซึ่งเป็นวิธีการเพาะปลูกที่กำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทย ความหมายและหลักการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เป็นพืชที่เติบโตในระบบการปลูกแบบไม่ใช้ดิน รากของพืชจะถูกเลี้ยงด้วยน้ำที่ผสมธาตุอาหารในปริมาณที่เหมาะสม จะทำให้พืชสามารถดูดซึมอาหารได้อย่างรวดเร็วและเต็มที่ อีกทั้งยังสามารถควบคุมปัจจัยต่างๆ เช่น ความเข้มข้นของสารอาหาร ค่าความเป็นกรดด่าง ระดับออกซิเจนในน้ำ และปริมาณแสงได้อย่างแม่นยำและส่งผลให้ผักได้มีคุณภาพสูง สม่ำเสมอ จุดเด่นของผักไฮโดรโปนิกส์ ข้อดีที่สำคัญของการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์คือความสะอาดและความปลอดภัย เนื่องจากไม่ต้องใช้ดิน จึงลดความเสี่ยงจากเชื้อโรคและศัตรูพืชที่มาอาศัยอยู่ในดิน อีกทั้งยังช่วยลดการใช้สารเคมี ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าผักที่ได้รับความปลอดภัยต่อสุขภาพ นอกจากนี้ผักไฮโดรโปนิกส์ยังมีรสชาติกรอบ สด และเก็บรักษาได้นาน ผักที่ปลูกด้วยวิธีการดั้งเดิม ประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญของเกษตรยุคใหม่ เนื่องจากสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี โดยไม่ขึ้นอยู่กับฤดูกาล และยังใช้พื้นที่น้อย เหมาะสำหรับการทำเกษตรกรในเมืองหรือพื้นที่จำกัด นอกจากนี้ยังประหยัดน้ำมากกว่าการปลูกแบบดั้งเดิม เพราะน้ำที่ใช้สามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ใช้ซ้ำได้ ทำให้เป็นวิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยั่งยืนในระยะยาว แนวโน้มในอนาคต ด้วยกระแสการใส่ใจสุขภาพและความตระหนักในด้านสิ่งแวดล้อม ผักไฮโดรโปนิกส์จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่มีศักยภาพสูงที่สุดแก่การแก้ปัญหาความมั่นคงทางอาหารของโลกในอนาคต ปัจจุบันหลายสถาบันและการศึกษาหน่วยงานวิจัยยังคงพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการปลูก เช่น ระบบอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ตรวจจับวัดคุณภาพน้ำ และการใช้พลังงานที่ทดแทน ซึ่งช่วยในการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์สด สะอาด มีคุณภาพสูงสม่ำเสมอ เสี่ยงจากเชื้อโรค ศัตรูพืชที่มักอาศัยอยู่ในดิน และการันตีความปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภคอย่างแน่นอน